ผมแต่งแต่งเพลงอยู่เพลงครับผม อ้อนย่าขอเมียครับไหนคุณลองร้องเลยฮะ ย่าจ๋า หลานมาอ้อนย่าขอเมีย
ย่าจ๋า หลา
ย่า
นมา
ย่า
ย่าจ๋า
อันนี้ อันนี้มันหญ้าหญ้าที่วัวควายกินอ่ะ ไม่ไม่ใช่หญ้าอย่างนี้
คุณย่า
คุณย่า
อ๋อถ้าพูดอย่างนี้ก็รู้แล้ว
เออ
ย่าจ๋า
อันนี้มันหญ้าควายกิน เรียกสิ คุณปู่
คุณปู่
คุณย่า
คุณย่า
เอาย่าคำนี้ ย่าคำนี้อ่าย่าจ้า
ย่าจ๋า
อันนี้มันหญ้าควายกิน ย่า
ย่า
ย่าจ๋า
ย่า
จ้า ไอ้เสม
กูผิดตรงไหนวะก็ย่า
เนี่ยเนี่ย
ปู่ย่า
เนี่ยย่าอย่างนี้เลยเนี่ย
อ๋อเราตั้งใจเกินไป
เออ
ย่า
เนี่ยย่าคำนี้เลย
ย่าจ๋า
เนี่ยย่าควายกิน
เฮ้ย
อ้อนย่าขอเมีย ย่าจ๋า หลานมาอ้อนย่าขอเมียเอ
ย่าจ๋า
อารมณ์เพลงเราไปหาคุณปู่คุณย่า ย่าจ๋า หลานมาอ้อนย่าขอเมีย
ย่าจ๋า
อันนี้ที่ที่ที่มึงเล่าย่าเนี่ยอันนั้นมันคือย่าที่วัวควายกิน มันคนละย่ากัน คุณย่า
คุณย่า
ย่าจ๋า
ย่าจ๋า
มึงเอาย่ามาแล้ว เหมือนกันเลย ย่าครับ
ย่าครับ
นี่แหละย่านี่แหละ ย่าจ๋าอารมณ์
ย่าจ๋า
ย่าจ๋า
ย่าจ๋า ดูดู ดูดิหัวแตก
พ่อกำนันครับเออนักร้องนักร้องปวดหัว
คุณปั้นแล้วกัน
เนี่ยผมจะเอาเขาไปปั้น
แล้วมีชื่อมีชื่อเขาไหมฮะเขาชื่ออะไรก็ชื่อเมือก
ชื่อเมือกไม่ไม่ไม่ก็ตั้งชื่อ
ไม่ค่อยดีฮะมีมีชื่อใหม่เขาไหมฮะ
ตั้งชื่อให้เขาหน่อย
ชื่อใหม่เผื่อเวลาประกาศ
ลูกทุ่งเอาไม่เลือกเมือกติดขา
เอาเป็นพวกชื่อสัตว์ไหมครับ ดังๆเยอะแยะเลยนะฮะ
เดี๋ยวค่อยคิดกัน
ยังยังเจ็บอยู่ เมื่อกี้เมื่อกี้หัวสั่นอยู่